สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอาร์ทครับ
ผมแตงครับผม
วันนี้นะครับเราอยู่บนรถ Mitsubishi Triton นะครับ
ครับผม
ก็จะแปลกๆตาหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มากับน้องแตงนะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับการขับขี่รูปแบบใหม่นะครับเป็นยังไงครับแตง
ครับ พอดีช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับบางพื้นที่จะมีน้ำท่วมนะครับวันนี้เราจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการขับรถลุยน้ำนะครับในแบบที่ถูกต้องนะครับผมว่าต้องขับแบบไหนนะครับเดี๋ยววันนี้แตงจะเป็นคนขับพาไปลองขับนะครับผม
แล้วหลังจากที่เราขับรถลุยน้ำแล้วนะครับเราก็จะพามาคุยกับหัวหน้าช่างของเรานะครับว่าเราจะต้องดูแลรักษานะครับรถยนต์ยังไงบ้างหลังจากที่เราขับรถลุยน้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ครับ ครับ ไปเลยครับผม
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในสถานที่จริงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะให้น้องแตงนะครับลองทดสอบนะครับ
ครับ ครับ
ขับลุยน้ำ
ครับผม
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมน้องแตงขับรถลุยน้ำกันเลยครับกันเลยครับ
ครับไปดูกันเลยครับ
หลังจากที่เราขับรถลุยน้ำกันมาแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันหน่อยนะว่าวิธีการที่จะขับรถลุยน้ำเนี่ยเราจะต้องประเมินอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับน้องแตงกันอ่ะ
ครับผม
แตงเริ่มเลยครับ
ครับอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเราจะขับรถลุยน้ำครับเราควรประเมินสถานการณ์ก่อนนะครับว่าน้ำที่เราจะลุยเนี่ยมันสูงมากน้อยแต่เพียงไหนนะครับผมถ้าเกิดมันยังไม่ท่วมถึงครึ่งล้อนะครับโอเคเรายังขับไปต่อได้ปกติแต่เราอย่าใช้ความเร็วสูงนะครับเป็นค่อยๆไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดระดับน้ำเนี่ยสูงเกินครึ่งล้อแสดงว่านี้เริ่มสูงเยอะแล้วควรปิดแอร์นะครับเพื่อลดความเสี่ยงนะครับในการที่พัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องอาจจะหมุนปั่นน้ำเข้าเครื่องนะครับควรปิดแอร์ก่อนนะครับแล้วก็ขับด้วยความเร็วคงที่ช้าๆเหมือนเดิมนะครับผม
เพราะว่าเวลาที่เราขับรถลุยน้ำนะครับสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องดูก็คือว่าคือหนึ่งน้ำเราท่วมเนี่ยมันสูงมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สองนะครับเราสามารถที่จะขับรถของเราเนี่ยลุยไปได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆนะครับที่เราจะต้องลุยนะครับเราก็
ตอน
ปิดแอร์นะครับอย่างที่น้องแตงบอกนะครับเพื่อที่จะป้องกันพัดลมไฟฟ้าหน้าเครื่องเนี่ยดูด
ครับ
สิ่งสกปรกหรือว่าขยะเข้ามานะครับก็มีหลายปัจจัยนะครับอาจจะทำให้คอมเพรสเซอร์นะครับหรือว่า ขยะนะครับลอยมาปิดนะครับในส่วนของการระบายความร้อนด้วย
ครับผม
นะครับก็ป้องกันไม่ให้เกิดการ heat
ครับ
นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือจะต้องนึกถึง
ครับ
ผู้ใช้ถนนร่วมกันด้วย
ใช่ครับอันนี้สำคัญมากเลยครับผม
ครับเพราะว่าหนึ่งคือเราจะต้องทำอะไร
เวลา ใช่
ควบคุมความเร็วนะครับไม่ให้เร็วจนเกินไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลกระทบกับ
ครับ
ผู้ใช้ถนน
เพราะบางทีเผื่อมีมอเตอร์ไซค์ขับมาข้างๆเนี่ยครับถ้าเกิดเราขับโดยไม่ระวังหรือเราขับเร็วอะครับก็จะน้ำไปสาดโดนเขาเนาะครับใช้ถนนร่วมกันครับมีความเอื้ออารีต่อกันนะครับผมมีน้ำใจให้เพื่อนร่วมทางนะครับ
ครับแต่อย่างเมื่อกี้ที่เรา ขับรถลุยน้ำเข้าไปนะครับก็ เป็นแค่เพียงบททดสอบนะครับ แต่ลูกค้าบางคนนะครับที่อาจจะเจอหนักกว่านี้
ครับผม
นะครับก็ภาวนาครับก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับแต่สิ่งหลักๆที่อยากจะให้ทำก็คืออย่างที่เราบอกไป
ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราขับรถกันเสร็จแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราจะกลับไปกันที่โชว์รูมหน่อย
ครับ
นะครับให้ช่างตรวจเช็คหน่อยว่าจะต้องตรวจเช็คอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่โชว์รูมเลยครับ
นะครับผม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่มิตซูบิชิสุนทรมอเตอร์ครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่บริษัทสุนทรมอเตอร์สำนักงานใหญ่นะครับหลังจากที่เราเอารถคันนี้ไปลุยน้ำมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับหัวหน้าช่างกันหน่อยว่าเราจะต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษบ้างหลังจากที่เราเอารถไปลุยน้ำมานะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับหัวหน้าช่างหน่อยแล้วก็มาสอบถามนะครับว่าการใช้งานแล้วก็การดูแลรักษาหลังจากลุยน้ำเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับหัวหน้าช่างก่อนเลยครับสวัสดีครับพี่นนท์สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อทัศนายจุมิกุลนะครับ เป็นหัวหน้าห้างสุนทรมอเตอร์นะครับ ที่สำนักงานใหญ่ครับ
โอเคครับพี่ผมสอบถามนิดนึงพี่
ครับผม
เมื่อกี้เราเอารถไปลุยน้ำมานะครับก็สูงในระดับหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ช่วงนี้บ้านเราฝนตกเยอะด้วยนะ
ใช่ครับ
เราก็อยากจะ รู้ว่าหลังจากที่เราขับรถลุยน้ำแล้วเนี่ยเราจะต้องดูแลรักษารถยนต์ของเรายังไง
ครับ
นะครับและจะต้องดูอะไรบ้างเป็นพิเศษ
ครับผม
นะครับขอความรู้จากพี่นนท์นิดนึงครับผม
ครับ อย่างแรกนะครับ ถ้าลูกค้าลุยน้ำมันเยอะนะครับ
ครับ
ก็คือ ในระบบเบรก
ครับ
ก็รู้แล้วกันว่าดิสกับดัม มันเป็นโลหะสัมผัสน้ำปุ๊บก็จะเกิดสนิมได้
ครับ
ครับ เบื้องต้นก็ถ้าลูกค้าไม่แน่ใจหรือสังเกตโดยการที่ดูที่จาน
ครับ
ถ้าเกิดสนิมมากๆแนะนำให้เข้าศูนย์บริการดีกว่าครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือถ้าสมมุติว่าเราลุยน้ำมาโอกาสที่เบรกจะติดก็มีสูง
ครับ ก็คือถ้าลูกค้าไปจอดที่บ้านโดยที่ว่าลุยน้ำปุ๊บแล้วไปจอดอะไรเงี้ยโอกาสเบรกติดสูงครับ
โอเคครับพี่
เพราะว่าน้ำมันยังไม่แห้ง พอมันแห้งปุ๊บก็จะติดเลย
อ๋อ อ๋อโอเคมันก็จะส่งผลต่อการใช้งานด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ครับผมแล้วลำดับต่อไปครับพี่
ก็คือระบบลูกปืนล้อ
ครับ
ลูกปืนล้อถ้าลุยน้ำมากๆบางทีลูกค้าไม่รู้ว่าอาจจะซึมได้อะไรเงี้ยครับ น้ำจะเข้าแทนจาระบี
อ่า
บางทีถ้าเราสังเกตอย่างหนึ่งคือเวลาตอนวิ่ง
ครับ
ความเร็วสูง
ครับ
มันจะมี เกิดเสียงดังขึ้น
ครับ
เราจะสังเกตเลยวู้เสียงจะดังขึ้น
อ๋อเสียงมันเขาเรียกว่าเสียงหอน
คือนั่นคือ ใช่ครับ
อืม
ก็คือน้ำเข้าไปแทนจาระบีเพราะน้ำเข้าไปแทนได้ครับ
อ่า ครับ
เพราะด้วยการโดยการแช่
แล้วอย่างนี้มันจะทำให้ลูกปืนแตกใช่ไหมพี่
เสียหายครับเสื่อมสภาพใช่ครับ
อ๋อเสียหายเลย อ๋อทางที่ดีก็คือว่าแนะนำว่าเข้าศูนย์ดีกว่า
เปลี่ยนอย่างเดียวครับ ใช่ครับ
อ๋อครับพี่แล้วลำดับต่อไปที่เราต้องดูแลครับพี่
ก็เป็นชุดช่วงเผาขับและเฟืองท้าย
อ่าฮะ อ่าฮะ
เผาขับบางทีเราลุยน้ำมิดมากๆเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวเผาขับเนี่ย มันมีการฉีกขาดหรือเปล่าเพราะว่าถ้ามีการฉีกขาดปุ๊บพอลุยน้ำมากๆปุ๊บไอ้น้ำตัวเนี้ยมันจะเข้าไปแซะจาระบี
ครับ อ่า
ออกมาเพื่อน้ำไปแทนจาระบีปุ๊บพอเราขับปุ๊บมันเกิดเสียงดัง
ครับ อ๋อ
วิธีแก้ไขก็คือต้องเปลี่ยน ล้างจาระบีใหม่แล้วก็เปลี่ยนยางเพลาขับเพื่ออาจจะบีให้มันดีขึ้นครับ
อ๋อถ้าสมมติครับ
ส่วนเฟืองท้ายนะครับเพราะว่าตัวเฟืองท้ายเนี่ยมันจะมีตัวระบายไอบางคนที่ไม่น่าจะเข้าแต่จริงๆเนี่ยมันสามารถเข้าได้ครับ
ครับ อืม
ถ้าเข้าได้แนะนำคือเปลี่ยนอย่างเดียวครับน้ำมันเฟืองท้ายใช่ครับ
อ๋อ อ๋อก็คือต้องค่าใช้จ่ายเยอะเลยใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ดูแลมัน
เปลี่ยน ใช่ครับผมใช่ครับเพราะว่ามันเป็นไอก็จริงแต่ว่ามันสามารถที่จะลอดเข้าไปได้
อ๋อแล้ว อ่า อ๋อครับ
ครับตรงจุดเล็กเฟืองท้าย
อ๋อแล้วอย่างเพลาขับด้านหน้าเนี่ยถ้าสมมติว่ามันฉีกขาดแล้วเราไม่ได้ดู
ครับ ครับ ครับ
นะครับน้ำมันเข้าไปแทนที่จาระบีแล้วโอกาสความเสียหายมันสูง
ใช่ครับ สูงครับเพราะว่าข้างในมันเป็นลูกปืน
อืมมันอาจจะ อ๋อ
บังคับอยู่ข้างใน
ครับ
จากแรกหล่อลื่นด้วยจาระบีตอนนี้น้ำไปแทน
อ่า ครับ
พอน้ำปุ๊บมากๆมันแห้งก็จะเกิดติดขัดหนิมเรียบร้อยครับเสียงเกิดการเสียงดังเวลาขับ
อ๋อ แล้ว ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนก็โอกาสเสียหายเยอะไปกว่านี้อีกอาจจะต้องยกเพลาขับเลย
เยอะครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมแล้วลำดับต่อไปครับพี่ที่เราต้องดูแล
ครับ ระบบปรับอากาศ
ครับเป็นยังไงครับพี่
บางทีว่าเราลุยน้ำแบบพื้นๆทั่วไปแล้วบางคนบอกไม่น่าจะมีอะไรแต่จริงๆแล้วมีครับ
ครับ
พอเกิดความชื้น
อืม
พอเกิดความชื้นมากๆกลิ่นเริ่มเข้ารถ
ครับ
ถามว่ามันเข้าได้ไหมเข้าได้แต่คือใช้เวลาระยะหนึ่ง
ครับ
มันจะเกิดความชื้นเข้าไปครับ
ครับ
ในรถ
แล้วอย่างนี้วิธีการดูแลรักษาเวลาที่เราจะลุยน้ำเนี่ยพี่เลี่ยงความเสียหายในเรื่องของระบบปรับอากาศเนี่ยเราจะต้องทำยังไง
ครับ ก็อีกอย่างหนึ่งคือแนะนำเลยไปได้ปิดแอร์
อ๋อ
ปิดแอร์วิ่งดีกว่า
อ๋อ
คือปิดแอร์ไม่ปิดแอร์ตลอดนะครับปิดเฉพาะที่น้ำขังครับ
อ่า อ๋อครับก็คือป้องกันความเสียหายคอมเพรสเซอร์แอร์ด้วย
ใช่เพราะไม่ถ้าเกิดจากการทำงาน
อ๋อครับพี่
ใช่ครับยิ่งรถเก๋งเนี่ยเราเจอน้ำเยอะๆเงี้ยครับ ทีมันต่ำๆมากไปเจอพัดลมมันหน้าเงี้ยมันต่ำมีระบายความร้อน
อ่า อ่า
พัดก็เกิดเสียหายได้ครับ
อ๋อคือมันก็จะพัดมาจากเข้าด้านหน้าอย่างนี้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเป็นรถยกสูงพวกเนี้ยมันสบายสบายอยู่แล้วนะถ้าเป็นมิตซูบิชิไททันกันเนี่ยมันลุยน้ำได้สบายอยู่แล้ว
ใช่ครับผมครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม
แต่ถ้าเป็นรถเก๋งซีดานทั่วไปก็อาจจะ
ใช่ครับ เตี้ยหน่อย
เตี้ยหน่อยแล้วก็พัดลมของหม้อน้ำมันก็จะพัดเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ พัดใช่ครับ
อ๋อโอกาสความเสียหายก็เยอะ
เยอะครับ
แล้วก็ความเสี่ยงที่จะเกิดความชื้นในระบบปรับอากาศก็เยอะด้วย
ใช่ครับ เสียหายคือไม่ให้ละน้ำนะพี่น้ำด้วยแล้วก็บางทีเจอขยะลอยเงี้ย
อืม
ไปพัดติดได้ครับ
อ๋อครับโอ้โหดีมากๆอ่า
ใช่ครับบางทีเราไม่เห็นถุงพลาสติกใสๆนะพี่ มันเจอลอยเขาปุ๊บไปปึ๊บ บางทีไปทำระบายความร้อนไม่ดีครับเครื่องยนต์ก็เสียหายได้
อ๋อ ก็จะทำให้ความร้อนขึ้นอีก
ใช่ครับผม
อ๋อโหดีมากๆเลยพี่อ่ะแล้วอีกอันหนึ่งครับพี่ที่พี่บอกว่าที่จะต้องดูแลพิเศษครับพี่
หลายอย่างครับ ครับ ก็คือน้ำมันเครื่อง
ครับ
เพราะเราลุยน้ำมาแล้ว
ครับ
เราไม่รู้ว่าส่วนไหนที่มีรั่วซึมมั่ง
อ่ะฮะ
คือต้องวัดจาก ดึงไม้วัดมาดูจากสี
ครับ
ว่าจะสีแบบเข้มๆงี้แสดงว่าน้ำมันอยู่ในระดับที่ยังน้ำไม่เข้าแต่ได้ดึงวัดน้ำมันมาแล้วน้ำมันสีออกแบบสีน้ำตาลบนน้ำนะสังเกตได้
ครับ ครับ
แสดงว่าน้ำมันน้ำเข้าแล้ว
อ่า
แนะนำให้ควรเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและไส้กรองครับ
อ๋อก็คือต้องเดนออกมาเลยถ่ายออกมาหมดเลย
ใช่ครับผม
อ๋อเพื่อไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป
ใช่หรืออย่างหนึ่งอาจจะเป็นแฟลชชิ่งก็ได้2รอบเพื่อที่จะล้าง2รอบให้เกลี้ยงเลยครับ
อ่า อ๋อโอ้โหพี่แล้วมีอย่างอื่นไหมที่เราจะต้องดูแลเป็นพิเศษ
ครับ ถ้าลุยน้ำใช่ไหมครับใช่ครับถ้าลูกค้าที่จะลุยน้ำหรือไปทางที่แบบน้ำเยอะๆถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับ
ครับ ครับ
เพราะถ้ารถสูงยังพอได้
ครับ
รถต่ำๆอ่ะผมไม่แนะนำเพราะว่าบางทีเรา
ครับ
น้ำเข้ามาเข้าผมเงี้ย
ครับ
ไปเจอพวกข้าวปวงข้าวปัก
ครับ
จะเกิดเสียหายเยอะ
อ๋อความเสียหายเยอะเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะแต่อย่าง Mitsubishi Triton ของเรานี่ลุยสบายมาก
สูงแล้ว ใช่ครับสบายครับ
หลังจากเมื่อกี้ที่ผมขับไปลุยมาก็โอ้โหลุยได้สบายเลย
ครับผม ใช่ครับ
นะโอเคครับพี่ก็ขอบคุณมากพี่ขอบคุณนะครับสำหรับความรู้ในวันนี้นะครับข้อมูลดีๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยทราบมาก่อน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับก็สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับที่อยากได้ข้อมูลนะครับเพิ่มเติมในเรื่องของการดูแลรักษารถยนต์นะครับเวลาที่ลุยน้ำท่วมนะครับสามารถที่จะ contact นะครับมาที่ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับการเข้าศูนย์บริการนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็พี่นนท์หัวหน้าช่างนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับว่าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.